ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เตรียมจัดงบในเรื่องของการขุดแหล่งโบราณคดีโนนพันล้านโดยที่หลังจากที่มีการพบกระดูกมนุษย์เครื่องประดับทองคำจะต่อยอดการศึกษาให้กลายเป็นแหล่งวัฒนธรรมค่ะ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีวัฒนธรรมพร้อมกับสสในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่ตรวจราชการแหล่งโบราณคดีโนนพลล้านบริเวณพื้นที่ปรับภูมิทัศน์คูเมืองด้านตะวันออกถนนอัสดางตัดถนนพลล้านเขตเทศบาลนครนครราชสีมาโดยมีนางศศิอธรสุวรรณมณีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนายสถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรและนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รอให้การต้อนรับ โดยทางด้านนายทศพรศรีสมานผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาได้บรรยายสรุปว่าเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นนักโบราณคดีได้เก็บกู้โครงกระดูกและหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้ขุดพบ ร่วมจากหลุมขุดรวดนำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่ห้องปฏิบัติการที่สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำใต้ดินและน้ำฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง โดยได้ทำความสะอาดหลักฐานทางโบราณคดีก่อนที่จะนำส่งตัวอย่างหลักฐานไปวิเคราะห์ด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ดังนี้ 1. โครงกระดูกมนุษย์วิเคราะห์เพศส่วนสูงอายุเมื่อเสียชีวิตและรอยโรคที่ปรากฏบนกระดูกเพื่ออธิบายสภาพร่างกายขณะมีชีวิตอยู่และจัดส่งตัวอย่างกระดูกอินทรียวัตถุที่พบร่วมกันกับโครงกระดูกนำไปกำหนดอายุสมัยด้วยวิธีเรืองแสงความร้อนที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ 2. ค่ะในเรื่องของหลักฐานทางโบราณคดีประเภทเครื่องประดับทองคำเครื่องมือเหล็กและลูกปัดแก้ววิเคราะห์องค์ประกอบธาตุด้วยวิธี XRF จากกลุ่มวิทยาศาสตร์สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหรือหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อนำผลวิเคราะห์องค์ประกอบธาตุที่ได้มาศึกษาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลจากแหล่งโบราณคดีที่มีอายุร่วมสมัยกันต่อไปค่ะ โดยทางด้านนางสาวสุดาวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่าแผนดำเนินงานหลังจากการขุดรวดทางโบราณคดีบริเวณดังกล่าวปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โดยได้รับความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครนครราชสีมากับสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาภายใต้โครงการปรับปรุงพื้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญ อาทิสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน ก็จะนำผลวิเคราะห์องค์ประกอบธาตุที่ได้มานั้นไปศึกษาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูล จากแหล่งโบราณคดีที่มีอายุร่วมสมัยค่ะ โดยกระบวนการวิเคราะห์หลักฐานต่างๆ ตอนนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็จะนำส่งโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุบางส่วน ให้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์นครราชสีมานำไปเก็บรักษา อนุรักษ์ และจัดแสดง ส่วนโครงกระดูกมนุษย์นั้นจะนำส่งเก็บรักษาและอนุรักษ์ที่ศูนย์วิจัยโบราณคดีบ้านเชียง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ทั้งนี้นะคะ แหล่งโบราณสถานโนนพลล้าน เมื่อพิจารณาพบเป็นหลักฐานทางโบราณคดีใหม่ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในเขตเมืองเก่าโคราช ที่ไม่เคยมีการขุดค้นทางโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นระบบมาก่อน หลังเก็บกู้โบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ และโครงกระดูกมนุษย์ทั้ง 3 โครง จะมีการชะลอการขุดค้นชั่วคราวก่อน เนื่องจากว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้ว ซึ่งก็จะเป็นอุปสรรคและเป็นปัญหาในการขุดค้นด้วยนะคะ ประกอบกับจะได้มีช่วงเวลาที่นักโบราณคดีได้ไปทำการศึกษาวิเคราะห์หลักฐานอย่างเป็นระบบ แล้วก็จากนั้นในเดือนตุลาคม ทางด้านกรมศิลปากรจะมีการจัดสรรงบประมาณจากเงินกองทุนโบราณคดี ให้กับสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมานำมาดำเนินการขุดค้นที่แหล่งโบราณคดีเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้ได้หลักฐานทางโบราณคดีที่มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีในเมืองเก่าโคราช รวมไปถึงการนำไปสู่การพัฒนาสร้างสรรค์แหล่งโบราณคดี ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ประจำแหล่งโบราณคดีที่มีคุณค่าและมีมูลค่าทางเศรษฐกิจในชุมชนต่อไปด้วยค่ะ